อ๋อสวัสดีครับพบกับ
ผมได้ 11
วันนี้ดวงขึ้นนะทอยเยอะจริงๆนะเราเนี่ย
แมทชิ่งแวนการ์ด วีไฟ โอ้วันนี้
เดี๋ยวประชาสัมพันธ์หน่อย
ประพันธ์หน่อย
วันพุธที่ 22 นะครับแวนการ์ดภาคใหม่มานะครับแวนดีนะครับโอเวอร์เดสนะครับ
ใช่ครับ
ออก SD นะครับ 01 SD คือ Starter Deck ออกมา 5 สี แล้วก็วันที่ 20 24ออก 22 วันเสาร์ที่ 25 พี่จะแข่งการ์ด
อ่า
ใส่ SD ไปด้วยนะครับเอ้ย
ครับผม
ใส่ภาคดีลงไปด้วย แล้วพี่จะทายผลและแจกล่วงหน้าเลยเป็น
อ่า
CP DCP 01 นะครับอาทิตย์นั้น
โอ
1 บล็อก
้
900 บาท ฟรีสำหรับคนไทยแช้มป์
โอ
ก็คือจะถ่ายแฟงนั่นเอง
ไทยแชมป์อ่ะ
อ่ะน้องชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อต้าครับผม
ชื่อต้าต้าอะไรเล่นนะ
แกบัว
เฮ้ยกันบูสายอะไรสายอะไร
เราสั่งให้เป็น
ผีน้อยผีน้อย
ผีน้อย
ผีน้อยแท้ผมไม่ใช่ของปลอม
ผีน้อยแท้ๆนี่แล้วของปลอมคือใคร
เอาแฟงว่าไงแฟงเอาใจอย่า
เอ้
เรียบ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 
ไปว่าเขาดิ
ของปลอมของปลอม
พอเคยแฟงเหลอุ้ม
ผมของ ในรถ
เฮ้ยนี่ใครครับเนี่ยไม่
ฮะ
ในรถครับ
ในรถเหรอ
ผมไม่เป็นราชาโจรสลัด
อะไร
อ้าวแล้ว
เดี๋ยว
ของใหม่เติมป่ะ
เติมครับเติม
นะคนที่ชื่ออะไรเนี่ย
ไม่มานาน
จำไม่ได้เลยว่ะ
อ๋อชื่อไม่มานาน
พยายามมาอยู่ 2-3 ครั้งนะครับความพยายามอยู่เนี่ยเอาอุ้มตกรอบแรกมากี่รอบแล้วเนี่ย
โอ้โห
เยอะเลยฮะหลายครั้ง
รวม รวมรวมกับเดือน
ความพยายามอยู่ที่ไหนความชิบหายอยู่ที่นั่นครับไอ้ล้อเล่นล้อเล่น
เออ
ในสุดแกนบูเขาก็มาครับของไมเธอเติมยัง
เติมครับ
เรียบร้อยแล้วตาเติมเปล่า
แต่ว่าผมผีน้อยแท้
ตายของแท้
โอ้ยเอาเลย
ของแท้
ไมเทิร์นแท้
ลุย
ของแท้ของ
อันเนี้ย
เกมเดียวรู้เรื่อง
มา
คุณดีซีไอยัง
เฮ้ย
เชียร์
ผมเลี้ยงไว้แล้ว
เฮ้ย
แวนดี
บ้าหรือเปล่า
เลี้ยงแล้วก็โม่สุดท้ายก็ทำอะไรไม่ได้
ของออก 22 แล้วจัดส่งเลยนะครับใช่ครับ
ฟิวเจอร์คัสตัดอนาคต
เชียร์ใครเชียร์ใคร
ของออกพุธที่22จัดส่งวันพุธที่22เลยคนที่อยู่ไม่ไกลจะได้วันพฤหัสที่
ถอยก่อนหรือว่าไง
นะฮะผมเอามาวางไว้เฉยๆไม่มีอะไร
23เลยครับถ้าอยู่ไกลก็วันศุกร์
อุ๊ย
ถ้าอยู่ไกล
ออก
ยังไม่เห็นไหมเห็นไหม
แต่เมื่อกี้ผม11นะเมื่อกี้ผม11นะ
ผมมั่วจัง
11ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะ
นะแล้วก็ราชบุรี
เอาไปเจ็ดพอ
โอ้โห7
เอาโชว์แบบท่า
สมุทรสงครามสมุทรปราการ
ดูท่าประจำ ท่าครัวท่าเข้าครัวท่า
นครราชสีมา
โอ้เนี่ยนะ ค่าครอบครัว
น้อยกว่าหนึ่งเอง
ขอนแก่น
เชื่อเฉือน
ระยองชลบุรี
บอกเลยว่าแมตช์นี้
กาญจนบุรีบอกเลยว่าในภาคตกกลางเนี่ยได้วันเดียวเลย
ทายผลผู้ชนะได้เลยว่ายังไงก็เป็นแกนบู
วัน พฤหัสจะได้เลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
ถ้าแบบ
จริงด้วย
คุณรู้ได้ไงอ่ะ
ว่าเชียงใหม่เชียงรายได้วันศุกร์
คุณเก่งไง
แต่จะเป็นแกนบู ผีน้อยหรือไนโรส
กินข้าวหรือยัง
เพื่ออะไร
ดูไลฟ์ครับ
เก็บสามเก็บสามเฮ้ยเก็บสอง
เดี๋ยวต้องไปเข้าไลฟ์ มาเดี๋ยวมาแล้วนะ
เฮ้ย บ้าปะเนี่ย
เดี๋ยวพี่ไปดูไลฟ์ก่อนทางนู้น
คุณ ทำอะไรครับผม
ส่วนคนที่เคยดูแวนพรีเมียมเขาบอกว่า
ไอ้มานั่ง
เห็นหน้าพี่อุ้ม
เมื่อกี้เก็บกี่ใบ
ตรงนี้ดิ
หน้าพี่อุ้มเลย
สี่
โอเค
ไปนั่งตรงข้ามพี่ก็ได้นู่นน่ะ
ฟิวเจอร์คัสตัดอนาคต
นู่นน่ะตรงนู้นไปนั่งตรงข้ามพี่ก็ได้
ไม่ใช่เขาไม่กัดหรอก
เป่าอะไรอะผมเริ่มก่อนไหมผมเริ่มก่อนไหม เจอ
โอ้ตัวเริ่มเป็นคนละตัวกันเลย
เอา อีกแล้วอะไรของมันวะ
เรามันคนละพวกกัน
เจอ
เอาอะไรไงอ่ะ
ไม่มีผ่านจับแล้ว
ดูเปอร์เซ็นต์ด้วยนะไอวิว
จับไปเฉยอะไรไว้
จั่ว
ไม่ใช่นะ
อะไร
นี่
จั่วกันดีกว่า
นี่ตัวไม่เหมือนกันด้วยไงล่ะ
แล้วทำไมไม่วางอะวิวมันลงชั้นแล้วเหรอ
เอาควิกชิว ควิกชิว
จับพี่
เนี่ย
กด 5
แล้วมันไม่มีเชลวางเลยเหรอ
เด็กคนนี้นะ 2 3 4 5หยิบเกสรไว้ขึ้นมือครับ ผมเอาเป็นสเกลขึ้น
เรื่องอะไรวะเนี่ย
โอ
มือ้
ย
ขึ้นมือจริงหรือเปล่า
เก็บไว้เล่นแน่นอนตัวนี้ใช่ไหมเอาขึ้นมือไว้เล่น
ใช่แล้ว เก็บไว้ในมือใช่ไหม
เอาไปไลฟ์หรือเปล่า
ใช่ไหม
อันนั้นมันเล่นพิเศษนะ
ไปเลย
เล่มหนึ่งออกธรรมดาออกยังอ่ะ
ให้เดี๋ยวมาไหม
ไม่เช็คอะไรเนี่ย
เรื่องอะไรอ่ะ
เจ้าสาวหิมะ
ไม่ต้องกลัวหรอกถือว่าให้โชว์พลัง
ออกแล้ว
เล่มหนึ่งออกแล้วใช่ป่ะ
กันเต็มที่ทั้งสองคนใช่ไหม
อ๋อพี่
แล้ว
คีนะ
เพราะว่าเจ้าสาวหิมะ
คีบหลัง กันนะ
มันจะโดนแบนไหมวะ
คิดจริงด้วย
คนละฝั่ง
ปิดไว้หน่อย
คนละบาทมาวัยรุ่น
เฮ้ย
ไม่มีจุกหรอกแต่ปิดไว้ก่อน
ไงล่ะ
คนลำบาก
อันตราย นี่ครับเจ้าสาวหิมะแต่ตัวนี้เป็นเล่มพิเศษนะครับ
หรือไม่ต้องให้แดมอ่ะก็ไม่มีเกณฑ์หนึ่งนี่หว่า
มีแถม
จริงๆอาจจะไม่ต้องให้นะ
กล่องด้วยนะกล่อง แบบเล่มหนึ่งมันก็มีนะครับเล่มหนึ่งปกติ
แต่ ก็กลัวเขาจะไม่ให้แดมเราหรือเปล่า
บอกแล้วว่าค่ายเนี่ย first page ค่ายเนี้ยบอกเลยตอนเนี้ยแม่งไม่
อุ้ย
มาแล้ว
กลัวอะไรเลย first page
เล่นตัวไม่ซ้ำกันเลย
ตัวโหด
ผมแค่ไม่กลัวอะไรเลย
นะตอนเนี้ย
first page
ก็คนละสายกัน
นี่เพิ่งเริ่มเทิร์นสาม
มีพวกมีเรื่องอีกเรื่องนึง
เรากำลังสังเกตอยู่ว่าตัว
แหมแต่ละเรื่องกูนี่ไม่จบบนก็โฉล่างนะครับ
เธอ
นี่เลย
เฮ้ย
ถอนหายใจซะด้วย
พี่อุ้ม
ชื่อเรื่องยาวๆเนี่ย
ถอนยาวเป็นว่าวเลย
ปล่อยผมไปทีคุณโคมุได จอมตัวเรียน
ต้องบอกว่าหางว่าวต้องถอนยาวเป็นหางว่าวนี่
นี่ดู ข้างล่างแป๊บๆแต่ละเรื่อง
หวาน
ช่วงวัน
เดือน
ไม่โดนทิกเลยบ้าปะเนี่ย
สวิต
โอ้ย
เฮ้ยโอ้
แล้วผมสับให้สวยเชียว
เออ
โห
โทษใครได้
สับให้สวยเลย
โอ้โหมันเล่น
ผมเชื่อลุงครับไม่เชื่อพี่หรอกคืออะไรวะ
แล้วก็ลงไอ้ตัวนั้นมา
ไม่บอกอะไรเขาอะไรเขาไม่เชื่อมึงเนี่ย
พิเชษ เต้
นั่นแน่
ใครอยากได้แนวที่
โมสอง
อะไรเนี่ย ถามพี่เชษได้ครับขอแนวอื่นๆเนี่ย
แต่เกินปุยมุ้ย
เอาเป็นผู้รู้
ผมรู้แล้วเขาไม่มีอะไรเขาแสดงการเงี้ยในโรถ
ผมเชื่อลุงครับไม่เชื่อพี่หรอก
เฮ้ยอ้าว
พอเมื่อกี้ก็โมไว้เจอในโรถ
ลุงคุยกับพี่เพิ่งมาพี่ไม่รู้
พอทุกอย่างครบแล้วนะแต่ยังฮือฮาฮือฮา
เมื่อกี้เลย
ไม่เล่นดูสีหน้าแล้ว
อยู่แปลว่ามี
แจกไม่หมดเลยแล้วไปแจกอีกก็แปลกเลย
ลุงงี้โม่ในโรถดีกว่าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมบอกผมดิ
เฮ้ย
ลุงงี้โม่ในโรถดีกว่า
พี่ครับคนนี้เขาเล่นกับสีหน้า เขาขี้โกง
เอาเรื่องของเขานี่มันเป็นเทคนิคอะ
สงครามจิตวิทยาว่ะ
อย่ารู้จักกันนานอย่ารู้จักกันเยอะ
โทษฐานให้รู้จักกัน
พี่อุ้มยิ้มแฉ่ง
โอ้โห
โอ้
พี่อุ้มหลอกผมหรือเปล่าเนี่ย
เอาไม่รู้ไม่รู้
ผมไม่เชื่อหรอก
ใกล้แล้ว1 ทุ่มมาแล้วนะ
ไลฟ์คุณอาจจะทำให้
5,000
นี่
ให้แดมอ่ะ
ผู้คนรู้สึกสบายใจ
คนแบงค์ย้อย
ให้แดมอ่ะ
เอาแล้วกูโดนอีกแล้วไม่เอาแล้วตอนนี้ไม่เอาแล้ว
เข้า
โคตรลำบากคนลำบาก
กีเชดอยู่นี่ผ่านนะ
คนลำบาก
สวัสดีวันพุธสวัสดีวันเสาร์ กำลังพอเพียง
ไปครับ
วันนี้
อ่า
คง
เหมือนกัน
คน
ลำบากเหมือนกัน
ความหนึ่งโมหนึ่ง
ลำบาก
เราต้องอ่านการ์ตูนธรรมะธรรมโมนะครับ
สุดรออยู่ไหน
เราจะลืมสวดมนต์กันด้วยนะครับหัวเราะอะไรไอ้ ผมว่าแกนบูชนะครับกับแกนบูชิงกับแกนบูอะเฮ้ย
ชุดหนึ่ง
เฮ้ยซ้ำใครซ้ำใครซ้ำพวกเรา
ใครเล่นซ้ำ
โอ้ยกลายเป็นทุ่งดอกไม้ไปแล้วใช่เลยโลกสวยบอลกูโดนเตือนอีกแล้วเมื่อกี้ได้บอกว่า
ว่า
ไลฟ์คุณอาจจะทำให้บางคนไม่สบายใจ วอลลี่กับโครงการกูแล้วกูโดนเตือน ไม่เอาแล้วนะตอนนี้ไอ้เรื่องนี้สองเรื่องนี้ กูว่ากูปิดแล้วมันก็ไม่เห็นจบนะ
ฟาด 9,000
เฮ้ย
ไงแม่งไร้กาด
เม็ดเลย พอจะปล่อยข้างนี้ดอกข้าง
เฮ้ย
เรามาวิ่งเล่นในทุ่งลาเวนเดอร์กันดีกว่า
เฮ้ย แกบูแห่เฮ้ย
สองเอ้ยสองเอ้ยสามเป็นสี่
ชี้หนึ่ง
ตายจั่วอะไร
ผ่าน
ละลายบอล
เติมมือฉ่ำ
โอ้
เฮ้ย
โอ้โหจั่วได้
ย
หัวเลยนะ
อะไรเนี่ยบ้าเปล่าเนี่ย
หั วคนนั้น
หัวจุกแป๊ะมันเลยก็โดนหรอกหัวคนนี่
หัว
โอ้แต่หน้าเลย หรือว่าโดนเพราะไอ้นี่วะแม่งเหมือนไหม
วะ
มันจะ มีคนไอ้นี่มาให้ดู
เอ้าโอ้ยเป็นตัวเลย
มันไม่จุกอ่ะ
แต่มันเป็นตัวเลย
หมัว
โอ้โหโม่ไม่เจออีกอะบ้าไปเนี่ย
เจ้าชายหิมะนะวันก่อนเรื่องอะไรนะ
โทษใครเนี่ย สับเองล้วน
โทษเกมครับโทษเกม
ก่อนนี้ไม่ฟรีลอกไปทีแล้วแม่งแบนเลยตับเลย
มีปัญหาอย่าโทษเกม
ทีนี้เกือบนี่มันแค่เตือน
ๆอุ้ย
ไปไหนบอกจะไม่เตือนเราแล้วอีกหน่อยโดดสุดท้ายก็เตือนเฉย
ยกโม่เข้าไป
ขอห้ามเป็นท้องก็ มั้ง ห้ามเป็นท้องนะ
เราเริ่มก่อนด้วย ตายตาย
มานี่เรื่องนี้ไม่โดนแน่นอน
หัวหน้าเสด็จแล้วเนี่ย
จริงจริงจริง
นี่ครับ ตำนานดาบและคาถาแห่งวิกตอเรีย นี่นะครับของรักพิมพ์ครับ ตอนนี้เมฆเขาประกาศแล้วนะครับออกเมื่อไหร่วะรู้ไหมรู้อย่างนี้ ประมาณ หน้าร้อน ซัมเมอร์ไหน
มาไปแมน
แน่นอนเขา
ประมาณเดือ
กัปตันเรือ
นกรกฎาคมกำลังจะทำแอนิเมชันนะครับ
สกิล
บอกเลยว่าถ้าทำแอนิเมชันแล้วมันดีนะ
โซบะ
นี่
จุดหนึ่ง
เบียทิก
ไม่พอขายแล้วพี่จะสั่งว่ากูอย่าไว้สั่งแล้วตอนนี้
สายไหน สายไหนก็ใช้
ใช่ครับ
วัดใจสั่งถ้าสั่งมาเยอะแล้วแอนิเมชันทำไม่ดี ลงไปในเรื่องนี้รู้ยัง ไม่รู้ อันนี้พี่ให้มันไปสองเล่ม มันเป็นลูกค้ามาเปลี่ยนแล้วพี่ไม่ได้เปลี่ยนนานแล้วพี่เลย ไม่รู้ว่าไปลองไปเปลี่ยนดูที่มันให้
สกิลห่วงสนาม
แนทล้อเล่นล้อเล่นให้มาให้มา
โอ้โห
เปลี่ยนมือไปหนึ่งที นี่ ทิ้ง5,000เพื่อหยิบ
พอจะยังมีทิ้งมาแล้ว
20,000
จาก20กว่าใบออกมา2 ใบประมาณ2ใบ
ห้าเป็น ใช่ครับ
สกิลตัวนี้กิน
เมื่อกี้มาเตือนว่าให้ดูพี่เอาปกเรื่อง
ช้อปปี้ครับ
เจ้าสาวหิมะเนี่ยเฮ้ยเรื่องหนึ่งที่มันเป็น
เจสซี่
ที่เมืองมาใช่ไหม
เจสซี่ผีน่ารัก
เจ้าสาวหิมะ
สั่งบวก5,000ครับ
ที่มันถือตุ๊กตาที่มันอ่านหนังสือไม่ใช่ไหม
แล้วก็ ในรถบวกให้5,000 19
โอ้โหแต่ละปกพิเศษแม่งเด็ดกว่าเยอะเลยอะ
โอ้โหตีแรงว่ะ
ร้านจริงเหรอ ร้านข้างใน
19 เฮ้ยแป๊บนึงนะ
อันนี้
โอ้แม่ง
โอ้มันบังคับทำว่ะผมขอโทษ
อ้าว
บอกได้เพิ่มเปลี่ยนใหม่ครับเฮ้ย
เฮดมอะ
อะไรเงี้ยมันชัวร์เลยตรงนี้
แล้วคือมันต้องตายเลย
ต้องตาย
เดี๋ยวก็บินลงนะ
เมื่อกี้สั่งบวก5,000ไปใช่ไหม
ตาย
ไม่เอาแล้วเฟิร์สเพจ
ใช่เฮ้ย
อ๋อ
เนี่ยลองกูแล้วเนี่ย
ผมไม่ได้สั่งบวก5,000แต่มันบังคับให้บวก5,000 เลยเพื่อมันตีไม่
จะเฟิร์สเพจสองเรื่องแล้ว
อ่ะ
ได้สั่ง แต่บังคับ
เอาเลย
เอาเลย
อ่า
ตอนแรกผมก็เข้าใจแบบพี่ผมแล้วผมก็อ่านในกีเมื่อกี้
เมื่อกี้สองเรื่องไม่รู้เรื่องไหนมันแรงว่ะ
แต่มันก็ไม่ได้บวกไง
เช่ เอาลองให้ดู
เอาไงดีวะ
แล้วมันต้องทำไงสุดท้ายหรือว่า
สักเรื่อง
ไม่อย่างนี้
ต้องตายปะไม่ก็ตายตาย
ผมว่าต้องตายต้องตาย
เราก็ไงจำ
ต้องตายแล้วไงเดี๋ยว
แล้วโชว์เก่งไหนวะ
แล้วก็ให้ผมหนึ่งวอร์นิ่ง
เฮ้ยก็ต้องเอาเครื่องนี้เอา
โอเค
โทษครับโทษครับ
ลองให้ดูใช่ป่ะ
19
โทษ
ครับ
วันนี้
ครับพี่ชาย
กัดใหม่กัดใหม่กัดใหม่
ไงที่ว่า
หนึ่งวันนี้ครับนี่
ว่าไหนเทียน
เฮ้ยอันนั้นคือหนึ่งวอร์นิ่งไง
เฮ้ย
นั่นไหนเทียนวะ
19
อ๋อ19เหรอ
ใช่ 19
ก็
อ๋
ได้รูปบวก5
ให้ลดด้วย
อ
เรื่องนี้มันตั้งนานแล้ว
เอา
อ่า
มึงต้องสติ๊กเกอร์ออกเลยเนี่ย
เอาไป บุญเล่น
อีเสร็จไอดำตัวเอง
ย่อย
โอ้โหนี่เต็มเลยอีนี่เลยขโมยแล้วเห็นไหมเนี่ย
แบ่งย่อยแบ่งย่อย
เป็น29ในระเบิด 5,000
ทุย
เข้าเลยครับ
อีเสร็จดีทายตัวเองจวนหนึ่ง
เอา TikTok แฟรงค์มาโชว์หน่อยดิ มันจะโดนป่ะกูโดนเตือนแล้วอ่ะ
แล้วให้คืนให้ทำอะไร
ว่าไงแฟรงค์เอามาลองหน่อย
12 สกิลคอบันหนึ่ง
มานั่งไลฟ์กันนะ
ไอ้เมื่อกี้เหรอ
เท่ากันไหม
แฟรงค์ก็
ผมได้อะไร ช่วงนี้ผมคนดูเป็นหมื่นตลอดไปผมปล่อยผมเถอะ
โดนนะ บอกเลยว่า
นี่ก็คือเป็นหมื่นแต่
อะไรนะคนดูเป็นหมื่นเหรอ
โซบัส
นี่ก็เป็นหมื่น
หลายหมื่นนะ
ฮะ
หลายหมื่นนะ
คลิป
โอ้โหแค่แหม ถ้าต่อคิดเป็นหมื่นนี่กระจอกบอกเลย
ฮะ
มันต้องเป็นล้านถึงต้องมา
12
เป็นไร
เพราะต่อมันเร็วกว่าเยอะ
กาดได้กาดก่อน
กลับได้กัด
สอง
สองได้
ก่อนนะครับ
ได้
ชอบมึงมาได้มาไลฟ์
โอ้ยอย่างนี้มันหมายความว่าไง
พูดอะไรไม่ดูคอนเทนต์เลย
โชะโอ้โ
เอา
แป๊บนึงผมดูเกมอยู่
พลัง
เดี๋ยวไปข้างเดี๋ยวไม่กล้าไม่กล้า
อ่า
เงียบ
สองคีย์ก่อน
39
ใช่39สองคีย์
โอ้
9
อันนี้ไปบายเนาะ
44บายบาย
จวนหนึ่งสุดท้าย
โอ้ยบาดเจ็บสาหัสมากเลยแค่เทิร์นเดียวตาย
ไหวแรง
โหบุกหนักมากครับแกนบู
ผ่านนะครับ
เลย
ได้แน่นอน
เฮ้ยเขาก็โซ่เลยเหรอ
เอาแล้ว
เพิ่มอีก
อุ้ย
ไม่
นี่ของแท้
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นไง
ขอโซ่หนึ่งครับ
อ่า
คุณหนึ่ง
รู้เหรอ โอ้ตัวด้วย
คอมหนึ่ง
ต้องเคยเจอไหม
โมหนึ่ง
คนนี้โม่หนึ่งครับ
เคยใช้ตัวเดียว
ลงมาไลฟ์เลยเหรอ
มีแล้วใช่ไหมโอเค
หรือว่าขึ้นมือ
ผมถามว่ามันเอ้ยผมถามว่ามันใช้อย่างนี้เหรอ
อ๋อวางข้างบนกูตกใจไม่ได้
ผมถามว่ามันใช่เหรอ
หรือว่ามาไลฟ์แล้วก็ได้ใบ
ชุบหนึ่ง
ตาบอกใช่ไม่ใช่ก็มาถึงนี่ได้นะครับใน
โอเค
ใช้ได้ใช้ได้
คุณหนึ่ง
เอามาเอา
อุ้ย
5,000เข้า ผ่านไปได้ หนีไหมล่ะวัยรุ่นตอนเนี้ย หนีไหมล่ะ หนีไปที่ชอบที่ชอบไหมดูก่อน ขาชิว5,000มีผลต่อเด็กนี้ไหม
มีของค่ายเพิร์ฟเที่ไม่เสี่ยงนะครับก็มีนะ
น่าไม่น่า
ราคา 120ลงมาเนี่ย
อ๋อมี
ของที่หมายเลย
แค่นี้ก่อนกัน29
ฟาดแล้ว
คีย์หนึ่ง
ใช่ ทีเดียว
แต่มันก็ไม่มีเนี่ย
ได้จัว เทคครับ ห้องหนึ่งชู
กระโดด
เจ๊ตัวเอง
เอาแล้ว
18ครับ
แต่ที่มาแน่นอน วันนี้ทุ่ม7 นาทีเรายังมาไม่ได้พี่บอลกำลัง
เป็นเท่าไหร่ครับ
12เอง
ไม่ได้บอลสวิงที่อันตราย
เอาไปนะคุณ
นี่
ได้ครับไงแดม
ไงล่ะ
ความหนึ่งครับชุบเกสู
เฮ้ย
15ครับ
บอลไม่เอาแล้วนะบอลครั้งนี้ปิดหมดเลยนะ โชว์แค่หน้าเลยนะอันตรายแล้วไม่เอาแล้ว
15เหรอ
ใช่มันบวก5,000จากนี่แล้วก็มีโปรเทค2 ตีแวนครับ12
อ่า
แล้วก็ที่นู่นอย่าโชว์นะบอล
โอ้ย ตีทีนะครับตีที
ที่นู่นอย่าไม่เอาแล้วนะโชว์แค่หน้าเหมือนเดิมโชว์ไปหน้าอย่างเดียว
2 22 32
กูอยากรู้โดนไม่โดนต้องเอาแฟรงค์มาลองดูอ่ะเอามาแล้วลองโชว์ด้วยนะ
อุ้ย
กูอยากรู้อ่ะ
บุกเป็นเอาคาฟอสเลยนะ
มีมังงะคะในโรงเรียนใสๆราคา90เลยครับ
โอ้โห
แต่เขาพอได้เมื่อคืน
ตักใสๆเลย
กองเรือโจรสลัด
โรงเรียนก็ไม่อยู่
อืม
เรือผีเรือผี
คุณครูเป็นผีทุกคน
เสิร์ฟผี
เพื่อนๆก็ไม่ใช่คน
เอ้ย พูดผีเยอะๆไม่ได้
สกิลครับจากดรอปเกิน10ครับ
สองได้
จะโดนไหมเช่ไม่โดนนะไม่โดนรู้เสียว
นี่ครับ
มิดเลย
นี่เช่วิ่งพอพูดปุ๊บเช่มันเล่นการวิ่ง
ขอพิเตอร์นะได้เดียว
อันการเสร็จบาย
ไปหยิบมาเลย
ไม่มี
พอช่วยสาวสวยระดับ
ผ่านแล้วผ่านแล้ว
S
เช่นตัว
ที่เกือบถูกโรคจิตลมลาม เลยกลับเป็นคนสนิทสมัยเด็กที่เคยนั่งเรียนอยู่โต๊ะข้างๆซะงั้นชื่อเรื่องนะ
แป๊บหนึ่งใช่ป่ะ
เรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวซื้อ
อ่านยังไงยังอ่ะ
ยัง
ลากไปยัง
เฮ้ยลากแล้ว
อ๋อลากแล้วจะไม่เบิกของเลยอ่ะ
ได้
นี่ใช้สายไม่ใช่เรื่องนี้
เมื่อคืนหาไม่เจอ
สายไหมสนุกไหม สั้น นี่เช่ของหนุกครับ
แท็บครับ โอ้ห้า
โอ้โห
อ๋อคำว่าเขียนว่าหื่นไหม เรื่องนี้หื่นไหม
ยิงสอง ดีไหมคิดก่อน
อ่ะมึงรู้ได้ไงหนุกเนี่ย ไอ้เช่ มึงยังไม่อ่านเขาบอกยังไม่อ่านดิเช่ยังไม่อ่านครับแต่มันชอบคนเขียนคนนี้ครับ
สกิล
ช่วยสาวสวยระดับ S หรือ S ระดับ S นี่คือระดับความสวยใช่ไหม
ของคลาส
ระดับความสวยในโรงเรียนระดับ S นะไม่ใช่
คันลัด
A นะระดับ S ปรากฏว่ากลาย
ขนาดละ
เอ้ยไม่ใช่อะไรคนในโก
เป็นเพื่อนกัน
<laughs> ไม่มีอะไร
โบน
การที่เราโรคจิตลาม
ไม่ตอน
เล่นมุกวะเนี่ย
ซะด้วย
มันมี SF อีกหรือเปล่า
เขาเจอผมนะเขาพูดตลอดเลยตัวเนี้ย
ไม่มีแล้วมั้ง
พูดแบบไม่ผิดด้วยนะ
มันไม่ใช่ของไอ้ตามี S 3ตัว
อุ้ย
ที่มือเลยฮะ
จริงแล้ว
อุ้ยไม่ใช่90 บาทพี่ขอโทษคุณเปิ้ล 95 บาทได้ป่ะ
ชีวิต มันน่าเหนื่อย
95ไม่ใช่ 90นะ
หนึ่งชั่วโมงผ่านไปเอาหยอกหยอกหยอก
เราไม่ใช่ตัวเก่า
เข้าบ้าน
โคตร
ตัวมึงไหนนะ
ไอ้คนลำบากมาแล้ว
อย่างที่บอก
วิวโทรศัพท์เฮียอยู่แถวนั้นป่ะ
นี่อันนี้คือการเช็คก่อนนะครับไฟโมก
บอลส่งมาหน่อย10 10หยิบโทรศัพท์พี่หน่อยสิ95 บาทนะครับ ลายเส้นอย่างสวยใช่น่ารักด้วยตัวนี้คนเนี้ยไอ้เช่รับประกันแล้วว่าคนมากคนนี้เช่
ชุบหนึ่งตัว
ว่าน่ารักนะ นี่คนนี้วาดแล้วดูดิดูหุ่นดีวาดหุ่นแบบ มันเซ็กซี่ไง มันหุ่นวาดแบบสมส่วนนะแบบว่า
กระโดด
อะไรแค่สวย
มันวาดสมส่วนมันไม่ได้เบี้ยวๆ
วันก่อน เอามาอวดในไลฟ์แล้วมันแค่สวยมาเห็นแล้ว
เอามึงแก่แล้วเหรอ
กิน
ของไอ้แค่ของแค่
สกิลในดรอป
ซิตี้
โอเค
อ๋อเจสซี่
1,760
เจซี่ผีน่ารัก
ทำไมเจสซี่ถึงหัวเราะอยู่อ่ะ
เฮ้ยโดนมาแล้วโดนมาแล้วโดนมาแล้ว
คุณแฟรงค์ ขออนุญาตฟังนะ มันกระท้อนแสบตา
เริ่มหลังยาก
19
ให้ 15,000เลยใจดี
ไม่เสียวมันเกินมา
ไหนแดมหนึ่งนะครับ
พี่โอนเงินก่อนลืมเลย
ต้องปล่อยตรงนี้ไปกันรอบหน้า
ลืมอีกหนึ่งละ
ใช่ไหม
รับดอกป่ะ
ใช่ไหม
รับเถอะพี่ต้องรับอยู่แล้ว
ตอนนี้
5
อ้าว
10
รีบจะไม่ออก
15
พี่เชษชอบคนวาดฝั่งเนี่ยใช่เขาชอบคนนี้ครับเขาตามอยู่ส่วนคนวาดคนนี้อีกเรื่องเรื่องอะไรวะออกยัง
20 25 27
มันจะเหนื่อยนะอีกเรื่องนึงอะ
เมื่อมีไป ไม่ต้องนับโปรเทค
แนวอะไรอีกเรื่องนึง
มี3
ปล่อยได้ดำหนึ่ง
อย่างนั้นดี
เช็คที่ฮิวนี่เป็นปัญหามากๆเลยนะ
อันนี้ หลุมนะ 27
จีบอาจารย์
ขอดูนะ เช็คที่ฮิวรอดชัวร์
ตรงนี้ก็มีคุณ
แล้วกูพูดเงี้ยมาแน่นอน หนึ่ง ดูมือใบ สอง สอง
<laughs>
มาจากไหนนะ
ให้เขานับให้ก็ได้มั้ง
สอง ขอดูหน่อย
พี่บอลหายไปชั่วโมงเลยเนี่ย
เดี๋ยวต้องกรีดใหม่ กรีดหลุมรักใหม่ว่า ถอดไปแล้ว27
อย่างนี้ต้องใช้เป็นแมทบอดี้ไฟอยู่ได้ มีให้นับ
ต้องการก่อน
มีเลยนะ
เจสซี่ผีน่ารัก
28
สกิลของไลโรก่อนกบัตหนึ่ง
28แล้วหนึ่งกลับมา
จัดเต็มไหมอยากรู้
เหลือ 27
ผมอยากรู้คุณจัดเต็มแล้วจัดเต็มแหละ คิวแน่เลยเชื่อไหม
เขาเหรอ
มันเป็นพี่อุ้มจะชอบฮิวจังหวะประมาณ4 เดือนตรงนี้
เหลือ26
อะไรใช้วิจารณญาณอะไรก็ไม่รู้มัน
ตัวบา
สถิติผมนับสถิติอยู่
อ๋อ
เป็น27
พี่อุ้มจะฮิวตรงนี้บ่อยมาก
สั่งแล้วนะครับตะกร้าสองขอบคุณมากครับมาแล้วคุณดาจุงดาจุง ดาจุงดาจังแล้วเนี่ย
เหลือ26
เฮ้ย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 
ขอบคุณมากครับ
โอ้โอเคนะ
เหลือ 26
ให้มี
ครับผม 12
อ่ะทำ
ข้าวกินไปวันๆขอบคุณ
กับ 7
เอาละ
ครับ
12กับ7 เป็น
อ่ะทำ
เก้า
19 19บวกหมื่น29 29แล้วก็บวกอินี่ค่าในรถบวกให้เป็น34
ตาถึงลาคืออะไรวะ
ผีน้อยเซฟได้
ดาจุงครับอ๋อดาจุงนะ
35,000 47อันนี้เท่าไหร่นะ
3 4
34
ตอนนี้2ได้
โอ้ย
อื
โอ
ม้
ไอ้กูมั่นใจอุ้มเว้ยแกนบูเนี่ย
26 26
แกนบูอุ้มเว้ยกูมั่นใจเว้ยบอกแล้ววันนี้แกนบูแชมป์
ทุ่มลงแวนแน่
บอกก่อนเล่นแล้วก่อนตั้งแต่รอบแรกแล้ว นี่ถ้าทายแชมป์ที่กูได้เงินเลยให้กูได้การ์ด
เฮ้ยแต่เรา พี่พงศ์สอนให้ไม่กลัว
เอ้ย
หลายรอบแล้ววันนี้ที่ผมกลัวแล้วกันมิด แวนทุกเวฟแล้วเขาเช็คบอร์ดอย่างเงี้ย
รอบหน้ากูถ่ายด้วย ที่แจกการ์ดถ่ายด้วยเฮ้ยมึงทำอะไรเนี่ยเช่ เยลลี่เลยนักหนา
อีก11,000มิดเลย
โอ้ยเรื่องนั้น
เฮ้ยใช่ป่าวะใช่อีก11,000มิดเลย
ใช่เอาเรื่องอะไร
เอ้ย
แต่มันก็ไม่มีนั่นอยู่ในหลุมอยู่แล้วป่ะ
เสียงสวรรค์
ยังไงก็ต้องใช้ป่ะ
ใช่
ใช่จริง มิดเลย
พอ
อย่างนี้แล้วแต่แรกเป็น
เช็ค ชิ
โอ
โอ้
้
พี่พงศ์สอนให้
ย
ชี้พลัง
กลัว
พลัง
200ติดเปล่าโอ้โ
กลัวเหรอ
นี่
ห
โอ้ยแป่ง
ไง นี่ไง
โอ้ย
คนละข้าง
โอเค
อะไรนะ
นับพลังมาวัยรุ่น
บึมบัมซัมเบ้ไปดิ
ต้องนับละ
เมื่อกี้27ใบเป็น5
เดี๋ยวนับใหม่นับใหม่ดีกว่าอันนี้ลงดรอปด้วย
ไม่เข้า
ไหนเราหอม27
รวมเกิน10แล้ว
มึงเท่าไหร่
5
แล้วเนี่ย
เกือบไปแล้ว
เอาไม่เข้าอ่ะ
10
เอ้ามึงจะขาดทำไม
เครื่องรับหลายรอบ
15 20
ตีนอร์มอลมาเยอะไม่มัน
25
27
โมนอร์มอลมาเยอะ
26 27
27
54,000 กับ1ทิป
54
พี่พงษ์เมใจ
64 กับบวย 5,000
อ๋อ
มีว่า
69 69
ในใจไม่เหลือแล้ว
69,000
บวก 12,000
หมดเกลี้ยงเลย
เมใจไม่มีแล้วค่ะ
69บวก 12,000ด้วย
วิวกดโค้ดเป็นระยะระยะแล้ววิว
82 เอ้ย69บวก 12,000 81
จะมีวิวเข้า หลาย
81,000
เช่น
ครั้งนั้นแรงกว่า
ตอนนี้เช่นมันทำคือว่ามันแข่ง
81,000
อันนี้ไป13,000
คำนวณก่อน
การแล้วก็พี่บอล
นี่จะใช้บวกหมื่น
โอ้โห
25 25
สยอง
วิธีการจับ
เหนื่อยอะเหนื่อย
โคตรสยอง
เหนื่อยจริง
ใครถูกไม่แจกเก็บไว้ถูกต้อง
25 3
เราเล่นไม่ได้ขายเรา
25,000
แจกเยอะขายแจก
37,000
เสียดายวันตั้ง900ค่าสมัคร10 บาทจะแจกวันตั้ง900ไม่คุ้มเลย
7 20,000 โอ้ไม่พอ ห่างไกลเลยปล่อยก่อนปล่อยก่อนได้เปรียบตรงนี้
งั้น ถูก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 
นะ
ไหนดูซิ
จังหวะไหนก็ได้
ไม่มีสักจังหวะเลยไง
จบแล้ว
เออพิว
ขอดูมือหน่อยคือหน้าปิดได้ป่ะวะ
ปล่อยแค่ออก
จบแล้วครับโอ้โ
โอ้โห
หนึ่งนับ wave ก่อน1
ห
2 3 4 5 6 7 7 wave
บอกแล้วแกนบัวต้อง ให้เขา
ต้องไปตกติด
ไม่พอต้องไม่ตกทิก
ยังรออยู่นะ
ตก
ตก
ตกอยู่แล้วเขาทิ้งคนเยอะทิ้งคน
ไม่
ไม่
เยอะ
ดู
ได้นาทีเว้ย
โอ้โห
ไม่ไอ้
อ๋อแต่ดีแต่ยัง
แต่
มันโม่ไม่มี
ดีที่ไม่มีฮิวยังดี
ไม่แปลกใจแล้วต้นเกมแบบรีบแบบ
ใช่
รีบเกินอ่ะ
ไม่มีโนเซอร์
เริ่มก่อนด้วย
ยินดีด้วยกับผู้ชนะครับเย
ในรอบ้
เราไม่บอกชื่อเดี๋ยว spoil เดี๋ยว spoil เฮ้ย
เซอร์ไปที
เสยจริงเฮ้ย
เชิญเลยกันได้กี่ wave
คำนวณอะไร
น่าเบื่อ
อยากนับว่ากันได้กี่ wave
วันนี้น่าเบื่อ
เดี๋ยวนะ
เต็มที่4 wave
มากเลย
คนนี้เขากำลัง
กันได้เต็มที่ 4
เฮ้ยวันนี้
แม่มี
wave ปล่อย
มัน
พีจี
wave
รวมพลคนเก่าเหรอเนี่ย
2 ใบ5เวฟ
เออใครเนี่ย
อะไรอะ
เขากำลังวิเคราะห์
ดับเบิลพีจี มีดับเบิล
เฮ้ยตาม
หลังเกมกันอยู่
พีจี
กล้องตามกล้องโน่ตามตั้งเนาะ
มีดับเบิลพีจี
เมื่อกี้ผม
เหรออ๋อก็ได้
นั่นแหละตามกล้องนั่นแหละ
กำลังวิเคราะห์หลังเกมครับมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
นี่ ดับเบิลพีจี
ตามติดตามต้องตามติดตาม
ได้5 wave
จะได้เห็นเหมือนกัน
แต่แวนนะแวนนี่
มัน
แตกเล็กได้ไหมแตกเล็กได้ไหม
ในหลุม
ชุบไว้นั่นแต่เดี๋ยวผมจะคอตัวลงไปตีอยู่แล้ว
แตกเด็กด้วย
ใช่ใช่
อุ้มแตกเด็กด้วยอุ้ม
ถ้าจะปิดเกมอะ
แตกเด็กด้วยเหรอ
อย่างละสี่สี่อ่ะ
เดี๋ยวแตกเล็กด้วยนะครับเดี๋ยวเราไป
เอาเลย
โอ้ยแต่แตกจริงไอ้อุ้มมันจัดแปลกๆนะ
เจอกัน ฮะ
ใช่
ก็ไม่มันก็
แปลกไหม เอาตามใจฉันแล้วนะเอาไปโครงได้อุ้มไป
แตกอะ
ของที่
งั้นพร้อมไว้ก่อน
เดี๋ยวเจอกันตอนแตกเล็กครับ
ส่วนทางไลน์
อะไรใส่ละ
นี่นะครับพี่อุ้มเขาจัดอย่างนี้นะครับโอ้โห
รถอะไรอ่ะอ๋อเล่นเลือดในโกโบนะ
จัดแปลกๆไหม แปลกป่ะ
เนี่ยเรา
เริ่มจากตัว
ไม่ถึงกับแปลกไม่ถึงกับแปลก
เริ่มจากตัวนี้เลย
พอได้อยู่
เกรด3
ตัวหลักเลยใช่ไหมพี่อุ้ม
ไนโรครับ
นารถครับใส่สี่ครับเต็ม
จากชุด BT 0อะไรวะบอล
จำไม่ได้ละ
909ครับ
BT 09ขีดอะไร
ขีดหนึ่ง
ขีด1ครับแล้วก็ไอ้กระโหลกหมาเนี่ย
กระโหลกจาก
EB
EB 02
02
แต่ reprint มาแล้ว reprint อีกจะไม่รู้ reprint ยัง
reprint มาเป็น promo
รีพินเป็นโปรโม
ใช่
น่าจะสักเดือนสองเดือนก่อน
อันนี้ My Turn ของ
ต่อไป
ใหม่เก่งจริงๆ
My turn ครับ
ไอ้ของใหม่ใส่ไปกี่ใบ
เบียทิก
เดี๋ยวที่ใส่สาม
เอาไม่ใส่เสีย
มันไม่มีที่จะใส่
ที่เต็ม
เฮ้ยเดี๋ยวผมใส่สี่นะ
ต้องเล็กต้องใส่หลักกันคุณนะ
ไอ้ต้าสายหลักแพ้ใช่ PG เกินเปล่าครับหยอกหยอกนะครับไอ้ที่ตาว
เออ PG เกินเปล่า
ไอ้ตาวบอกเชียร์พี่อุ้มครับ
เอ้ยพีจีเกินป่ะเนี่ย
PG เกินเปล่า
เจ็ด ใส่เจ็ดเลย
ไอ้มันบอกหยอกหยอก ไอ้ตาวนะมึงนะมึงนะ พวกจะเป็นแชมป์พวกเพื่อนมึงตกรอบแรกตลอดเลยนะแชมป์ทีเดียวมาแซวแล้วก็ กิฟต์ก็ต่างๆครับไม่เป็นไรต่อไปเกรด2บอล
เป็นชื่ออะไรนะจีเชด
กิเชตสามใบ
กี่ใบนะ3ต่อไป
เอาไว้เสิร์ชในรถแค่ละ
ดีแล้วตัวต่อไปอ่ะ
มันชื่ออะไรนะ
คน
คุณลำบากครับ
คนลำบาก
ลำบาก
เอาไว้เสิร์ชตัวโม่
ชุดไหนเนี่ย
ตัวนี้
EB
EB 08
08
ผมมีมันใน My Turn มั้ง
ตัวนี้ My Turn My Turn ก็มี
BT 0 แล้วก็คนละบาท BT 09
แล้วตัวไหนอีกตัวมา
คนลำบาก BT 09-1
ใช่
ต่อไปอย่างละใบ
อันนี้
My turn
My Turn ชุดใหม่
อันนี้ My Turn
นำใบเดียวเองเหรออุ้ม
จุดใหม่ มันพอแล้วอ่ะ
ที่เต็ม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แล้วตัวต่อไป
อันนี้ คนอื่นเขาใส่ไม่รู้แต่ผมใส่ในมิด
EB 02
เออแต่ยุคนี้ไม่มีใครใส่นะ
ใบหนึ่ง
แต่ผมใส่
ใบนี้ใช่ใช่
บอกแล้วอุ้มจัดเลยแปลกๆเนี่ย
ไว้จวบ
เรือผี
เรือตัวสำคัญ
เรือ ใช่
ไม่ใส่ใบเดียวไงตัวจวน
สำหรับ
ก็มันมีที่ถ้าตกดำก็เลิกเล่น
ก็เอาเยี่ยมนี่ออกกันว่ะอันนี้ทำอะไรได้เนี่ยทำไม
คาร์บาสหนึ่งชุบเกรดอะไรนะตอนแรกชุบเกรดหนึ่งหรือต่ำกว่าแต่ถ้ามี
ชุบ
drop เกิน10ชุบอะไรก็ได้ไว้ชุบสเกล
อ๋อมึงมันอ๋อมันเล่นกระดูกต่อไป
เดี๋ยวก็โบนทิ้งมือเอาไว้ทิ้งตัวเอง
บอลชี้ที่บอล
BT 09
จะ
ตัวเก่งนะตัวเนี้ยเก่งน่าจะเก่งที่สุดแล้วมัน
กี่ใบกี่ใบ
เอาไว้ทิ้งตัวเอง
ใส่
หากระดูก
โอ้มึงนี่เน้นกระดูกเลยนะใช่มันต้อง
ชุบกระดูกจากหลุม
เอนจินเด็กนี้เล่น
เล่นกระดูก กี่ใบละบอล
สามใบ
3ใบเหรอ
ใช่ครับมันโม่ได้เลยแล้วพวกนี้มันวนกันได้สองคนนี้มันวนกัน
เอาละ ต่อไปผีน้อยตัว My Turn
พิษไมเทิร์น
ไม่เทิร์นครับใส่สาม
ดาเมีย
3ใบนะ
เอาไว้โม่ตัวนี้เป็นหลัก
ต่อไปปั๊มทองเนี่ย
ตอนนี้
ชุดไหน
มาจากมันอยู่ BT 09
ในรถเหมือนกันอะ แต่ผมเป็นปั๊มนม
ตอง
นี
ปั๊มทองนี่
ทองนี่ได้ไฟ
่
เห็นแล้ว
ฟอร์มโฮมไฟฟอร์มโฮม
ครับผมเห็นแล้วครับ
อันนี้บางคนก็ไม่ใส่ แล้วแต่คน
ไม่มีผมไม่ค่อยเห็นใครใส่
นี่จากชุดไหน
ผีน้อยแพ็คจาก
แบบใส่ไนโรนนะ
EB 08
8นะแล้วเนี่ย2ใบจากชุดไหน
ตัวโม่เป็น
BT 09
EG09 อันนี้มี My Turn มั้ง
เบนชี
แวนชีไมเทิร์น
มี My Turn My Turn
น่าจาก EB 08นะเดี๋ยวขอดูหน่อย
ใช่ มันมีทั้ง My Turn
ใช่
ต่อไปก็เป็น
ผู้เริ่มต้น
ผู้เริ่มต้น
ตัวเริ่มแล้วก็เป็น
จากยุคแรกเลย
ลูกทิกใส่ยังไงดูดิ
คี
คีเป็นเดี๋ยวคีธรรมดา8แล้วก็เป็นคีเซนติเนล2
10
เหรอ
ใช่เพราะเทคนิคอยากได้เคลียร์
มันดอไม่ได้เด็กเอา
เมื่อกี้มี study case ให้เห็นชัดๆเลยผมคือเขาชุบกระโหลกมาสองข้างแล้วเมื่อกี้เขาเช็คได้
อ๋อ
double cri แล้วผมกันไม่ได้เพราะผมสีแดง
โหนี่เด้งขี้
ตายเลยใช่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 
แล้วเนี่ย
เห็นผลชัดๆเลย
พี่ดอพีจีไว้
ดอพีจี 2
แล้วมึงใส่ไปไหมอ่ะ
เกิด ตกแดม อยากมีหวังตกแดมได้จั่ว
<laughs> อ๋อหวังตกแดง
หวังตกแดมได้จั่ว
มึงเนี่ยนะ
ก็ใส่สักสี่เลยไงก็สี่เลยไงตกแดง
ฮะ เคยใส่ตีแล้วเด็กเอา
เรื่องจั่วเนี่ยมึงต้องมีตลอดเนี่ย
มันต้องติดไว้สักหน่อยนึง
ต่อไป
พี่น้อยเลย
ฮิวสิ
ต้องฮิวไปนี้
ตามสเต็ปนะครับฮิว
ฮิวไปนี้
ฮิวต้องไปฮิวไว้นี้ด้วย
เพราะอะไร
ติดผีน้อย
เพราะ เหมือนพี่อุ้มหรือเปล่าอันเนี้ย
ไม่เอาจริงก็
ใส่
ติดชื่อเหรอ
ชอบตัวนี้มันติดผีน้อยแล้ว
ติดผีน้อยด้วยผมเด็กผมมา
ใช่
พี่
ต้องใส่เพราะมันติดผีน้อย
อ๋อเด็กมึงไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
<laughs>
จริงๆแล้วผีน้อยเป็นสโลแกนพี่อุ้มเขา
อ้าว
ไม่ชอบออกตอนแดม6ประจำ
ก็ตามนี้เลยเราก็ได้แชมป์นะครับ
ก็เลยใส่
เอ๊
เป็นแกนบูแล้วสายอะไรนะอีกทีดิ
นี่ครับ ไนโรสครับ
ไนโรครับสายหลักสายหลัก
ไหนเอาตามกูมาดิ
สายหลักสายหลัก
สายหลัก
สายหลักครับ
สู้กับสายรอง
เดี๋ยวอันนี้มึงสายรองใช่ไหม
สายหลักครับอันนี้สายหลัก
ไม่พี่อุ้มมาสายหลัก
อันนี้สายรองตา
ไม่เธอเป็นสายรอง
แล้ว เอาไม่เจอเป็นผีน้อยสายรอง
ใช่ครับ
รองแท้ๆ
รองแท้
ครับบ๊ายบายครับตบมือให้กับแชมป์เลยครับนานๆมาทีครับ เย้ ดีครับบ๊ายบาย
ๆโกยเด็กเลย
แล้วก็สำหรับทางนะครับอย่าลืมนะครับเรามีไลฟ์ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับที่ Shopee นะครับเที่ยงวันยันตี 2แล้วก็ที่
แต่พรีเมียม
TikTok นะครับจะมี 6 โมงเย็นถึงทุ่มครึ่งโดยประมาณอาจจะมี
เอานี้ออก
อย่างน้อย
อย่างน้อยนะครับ
พรีเมียมอันนี้ออก
แล้วก็จะมีช่วงบอล service
ช่วงบนสวิต
ช่วงพี่บอล service ช่วง
การ์ตูนน่ารักน่ารัก
การ์ตูนที่ service โชว์หรือมึมนะครับ
เขาใส่ในนิด
ตอนประมาณ 1 ทุ่มนะครับ
นิดหนึ่ง
เอาครับไปแล้วครับบ๊ายบายอย่าลืมนะครับ
แทนหนึ่ง
แวนการ์ดออกวันพุธที่ 22 นะภาคดีนะครับพี่จะส่งวันพุธที่ 22เลย
มันจะไปไหน ไม่เอามันแล้วพอ
ติดตามซื้อพี่ได้ทุกช่องทางครับสวัสดีครับใต้คลิปเลย